ก่อนที่จะมีฟลอเรียน เวียร์ตซ์ในยุคปัจจุบัน เมื่อ สิบ ปีก่อน เยอรมนีมีเด็กคนหนึ่งที่ทั้งประเทศเชื่อว่าจะเป็นตัวแทนแห่งอนาคต ยุคนั้นคือยุคของจูเลียน ดรัคส์เลอร์ เขาขึ้นชุดใหญ่ของชาลเก้ตอนอายุแค่ สิบเจ็ด ปี ยิงประตูสุดสวยในแชมเปี้ยนลีกตั้งแต่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ เขาคือวันเดอร์คิดที่ทักษะเหลือล้น เห็นจังหวะล่วงหน้ากว่าคนอื่น สองถึงสาม วินาที เรอัลมาดริดเคยจับตา อาร์เซนอลเคยยื่นข้อเสนอไป แต่เขาไม่ไป เขาเชื่อว่าจะโตกับชาลเก้และกลายเป็นตำนาน แต่หลังจากนั้นเขาย้ายไปโวล์ฟสบวร์ก แล้วก็ไป พี เอส จี ที่ที่เขากลายเป็นแค่ตัวหมุนในทีมดารา จากเด็กที่ถูกขนานนามว่าเป็นโอซิลคนใหม่ ค่อยๆหายไปจากทีมชาติ ตอนนี้ดรัคส์เลอร์อายุ สามสิบเอ็ด ปีเล่นอยู่ในลีกกาตาร์ ไม่เคยมีถ้วยบุนเดสลีกา ไม่มีถ้วย ยู ซี แอล มีแต่คำถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา ในวันที่โลกพูดถึงแต่เวียร์ตซ์ แต่อย่าลืมว่าเคยมีดรัคส์เลอร์ยุคก่อนที่เคยเป็นอนาคตของเยอรมัน